ขา
คืบหน้าไหมครับพี่เรื่องที่จะทำละคร
อ๋อ คืบค่ะ แต่ไม่รู้ว่าไปถึงหน้าไหนไอ้เนี้ยค่ะคืบอยู่ค่ะ
เอา ไปไหน
แต่ตอนนี้รออีกแป๊บนึงนะคะ รอทุกอย่างไอ้เนี้ยค่ะ
หรือหรือรออะไรครับพี่เอตอน
รอนางเอก
เออ รอความเหมาะสมเวลาและเวลาและโอกาสไอ้เนี้ยค่ะ
อ๋อ
พี่เอว่ากำลังจะใกล้แล้วล่ะค่ะ ใกล้แล้วล่ะค่ะพี่เอ เดี๋ยวพี่เอจะมัดมือชกเลยค่ะเร็วๆนี้
นางเอกนี่ใจใจอ่อนบ้างหรือยังคะ
พี่ว่าน่าจะมาครึ่งทางแล้วไอ้เนี้ยน่าจะเลยเส้นครึ่งแล้วไอ้เนี้ยค่ะ
พี่เอกล่อมยังไงคะ
เงินทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยค่ะ
ต้องใช้เยอะแค่
<laughs> เขาให้เขียนเช็คค่ะ
กล่อมเยอะแค่ไหนครับพี่เอ
รอ ก็เดี๋ยวรออยู่ค่ะเนี่ยพี่เอพยายามหาเงินเนี่ยค่ะ ก็เพื่ออันนี้นะคะกราบทุกคนด้วยนะคะไอ้เนี้ย
โอ้
ไม่มีทางซิกแซกได้เลยเหรอะคะ
เออ
เออ
นอกจากเช็คนะ
อ๋อก็ก็ก็ไม่ต้องซิกแซกค่ะ เราเป็นคนพูดตรงไปตรงมาชัดเจน เออเงินมาทุกอย่างก็จบไอ้เนี้ยค่ะ
เออ
จริงๆมันเป็นโจทย์ยากมาด้วยความที่เขาก็เล่นมาทุกบทบาททำหมดแล้ว
ใช
ค่ะ
่
แล้ววันนี้เขาจะกลับมาเล่นละครทีเราจะต้อง
เป็นโจทย์ที่ยากตรงไหนรู้เปล่า ตรงความเป็นเพื่อนแล้วพี่น้องนี่คือสิ่งที่ยากที่สุด พี่ก็เลยบอกว่าอย่าคิดแบบนั้น ให้คิดบอกว่าฉัน <laughs> ก็คือผู้จัด
อืม
แบบว่า เออแบบเหมือนกับก็ก็แบบว่าทำอะไรไม่ดีก็ดุผู้จัดได้ ผู้จัดคนนี้ก็พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่ที่ที่ไม่ดีอย่างเนี้ย
อืม
ค่ะ
พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่อยากอยากได้อะไรเนี้ยค่ะในทุกๆอย่าง
ไม่กลัวเขาแกล้งเหรอครับพี่เอพี่เอพูดไปอย่างนี้เขาแบบมาเต็มเลยนะ
พี่เอก็บอกว่าที่ฉันไม่กลัวเพราะฉันกะว่าจะไม่เข้ากองเลยอย่างเนี้ย
ก็คือโอนเงินอย่างเดียวเข้า
โอนเงินอย่างเดียว
โอนเงินจะนั่งเช็คมอนิเตอร์อยู่ที่บ้านเนี่ยเนี้ยค่ะ
กอง อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ากลัวโดนดุไอ้เนี้ยค่ะไม่รู้วันนี้แต่งตัวถูกกาลเทศะมากองหรือเปล่า
อ่า
เดี๋ยวแต่งแบบว่าใส่ปีกมากองเดี๋ยวโดนดุอีกอะไรเนี้ยค่ะอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่า หรือจริงๆเราจะร่วมเล่นด้วยเลยจะได้แบบเป็น ประวัติศาสตร์
เออ
จริงๆก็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 มี
ก็มีบทเอ่อ
คิดอยู ไอ้เนี้ย คิดอยู่แต่ไม่รู้เล่นเป็นอะไรดีในยุคพศนั้นเนี่ยเนี้ยค่ะอะไรแบบเนี้ยก็ก็อยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด
เออ
เพื่อจะให้ทุกคนเห็นว่าพี่เอตั้งใจทำตั้งแต่แม่เบี้ยแล้วเรื่องนี้พี่เอก็ตั้งใจมาก
อืม
คือทุกอย่าง มันมาจากความตั้งใจเลยขอรอเวลา
ค่ะ
มันคือพีเรียดเหรอครับ
ถ้า มันคือสามสมัยเลยค่ะพี่ตีขาก็คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามจนลงมาสู่รัชกาลที่เจ็ดและจนถึงมาสู่เนี่ยค่ะ ยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อืมอืม
สิ่งที่พี่เอกังวลกับเรื่องนี้มากที่สุดคือเรื่องอะไร
จริงๆ ตอนนี้กังวลที่สุดก็คือละครโหดมาก
ค่ะ
คือเหนื่อยมาก คือถ่ายโหดมาก เหมือนให้น้องคิดถึงหนังหนังแม่นาคอะค่ะ สมัยก่อนรวมกันสักสามเรื่องคูณสามอะความโหดของละครเรื่องนี้อะ
อืมอืม
คือตายแล้วตายอีกอะค่ะ อืมค่ะ
อืม
และนางเอกของเราพร้อมตาย
ค่ะคือ
พร้อมตาย
เหรอครับ
ไม่ค่ะ คือหมายถึงว่าในเรื่องอะค่ะคนตายกันเต็ม
อ่ะ
อ๋อ
ไปหมดเลยอะค่ะอารมณ์แบบแม่เบี้ยเดี๋ยวค่ะที่แบบว่ามันเหมือนมันเหนื่อยแล้วก็
อ๋อ อ่ะ
Location นะคะก็ต้องเป็น period ด้วยอย่างเนี้ยค่ะ
พูดดูสเกลมันหนักสำหรับนางเอกคนนี้นะคะ
ใช่ ไหนจะ ใช่เนี่ย
พี่เอก
เนี่ยคือพี่ก็เลยต้องแบบว่าเอ้ยทำตรงไหนดีไอ้เดี๋ยวค่ะที่มันไม่ไกลมากไอ้เดี๋ยวค่ะเออไอ้เดี๋ยวค่ะ
โอ้ เออ เราทำติดแอร์ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะนางเอกสู้ตายค่ะนางเอกสู้ตายแต่ก็
อันอันนี้นางเอกได้เห็นบทหรือยังหรือได้
แต่นี่ผู้จัดเนี่ยค่ะชอบ location ใกล้บ้านตัวเองไอ้เดี๋ยวค่ะค่ะ
อ๋อ
จริงๆเรามีการบอกเรื่องย่อกับนางเอกไหมครับว่า
เอาบทไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะเออเอาบทไปให้เรียบร้อยแล้ว
เขาเอาออกจากซองหรือยัง
เอาออกแล้วค่ะรู้สึกว่าเอาออกมาหนึ่งตอนแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วนางเอกมีการแบบ request ไหมคะว่าแบบอยากได้อะไรเพิ่มอะไร
เขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างคะ
ไม่เลยค่ะเป็นคนไม่ request อะไรเลยค่ะ request ว่าเปลี่ยนผู้จัดได้ไหม
เรื่องเดียวเลยเหรอคะ
<laughs> ล้อเล่นค่ะเขาก็บอกว่าแบบขอนิดนึงอย่างเนี้ยขออ่านบทขอ
เออ
อืม
ตั้งใจเพราะเวลาแกทำงานหรือรับงานอะไรเป็นคนที่ตั้งใจมากๆพี่
อืม
ค่ะ
เอก็เข้าใจเขาอะค่ะพี่เอก็เตาะทุกวันเลยอะค่ะเตาะเตาะเตาะจนใจอ่อนให้ได้อะค่ะ
อืม เพราะตอนแรกมันก็ดูเป็นโจ๊กกับเรื่องค่าตัวหลายคนเริ่มคิดจริงจังแล้วที่เขาไม่รับเพราะว่าเรื่องค่าตัวคือผู้จัดไม่สู้
อ๋ออ๋ออ๋อตายแล้วอันนี้เป็นการตบหน้าเลยดีกว่าเดี๋ยว
โอ้ย
<laughs> เรื่องค่าตัวค่ะสู้แต่ถ้ามันสูงเกินอ่ะผู้จัดก็แบบมีรายจ่ายอื่นด้วยไอ้เดี๋ยวเออ
อันนี้คือฝากบอก
ฝากบอกเขาใช่ไหมคะ
ฝากบอกนะลูกลูกไปเจอเขาบอกเขาหน่อยนะ
แล้วพี่เอกคิดว่าเขาจะเข้าใจใช่ไหม
อ่ะหรือ
เขาเข้าใจค่ะเขาเข้าใจเขาเห็นรายจ่ายพี่เอแล้วเขารู้เลยค่ะว่า
หรือว่าหรือว่าถ้า
โอ
พี่เอต้องดูแลคน
้
หรือว่าถ้าเล่นกับเราเดี๋ยวมีพรีเซนเตอร์ให้อีกห้าตัว
เยอะ
เออ
อันนั้นไม่ต้องเล่นก็มีให้อยู่แล้วเว้ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
เออ
น่ารักที่สุดเลยเป็นเป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว
เออ
นะ
คิดว่าอีกนานอีกนานแค่ไหนคะความเออ
เออ เออเราจะได้เห็นภาพนั้นไหมครับยืนประกบกัน
พี่ว่าน่าจะเออพี่ว่าเออเออเออพูดยากมากเลยอ่ะมันเป็นก็
เลิกเลิกเลิกอ่ะเลิกอ่ะ
ใช่เดี๋ยว
ไตรมาสไหนครับพี่เอกไตรมาสไหน
เดี๋ยวรอคำตอบจากปากของน้องนางเอกคนนั้นนะ
โอ้
อ๋อ
คะ
พี่เอไม่กล้าเอ่ยชื่อเลยเหรอคะ
ก็คือ
ใช่ค่ะ
ก็คือพี่เอกพี่เอก
นี่เรายังไม่พูดชื่อใครเลยนะคะ
ก็คือพี่เอกเขาพี่เอกเข้าใจใช่ไหมว่าถ้าน้องคนนั้นให้สัมภาษณ์แล้วเขาจะไม่ shot feel เรา
เออมั่นใจค่ะว่าเขาจะไม่ shot feel ไอ้เดี๋ยวค่ะพวกน้องก็ต้องช่วยด้วยนะคะลูกไอ้เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเปิดกล้องตอนไหน
เนี่ยเหงื่อแตกเลยพูดเรื่องอื่นเนี่ยขายของไม่เห็นเหงื่อแตกเท่ากับพูดถึงนางเอกคนนั้นเลยเนี่ย
เออเออ
ทำไมกลัวขนาดนี้เนี่ย
นางเอกคนนั้นนะ
อ่ะตอนนี้มันเดินทางมาครึ่งนึงมีอะไรจะฝากถึงนางเอกคนนั้นไหมครับว่ายังไง
บอกว่าพี่คนนี้นะคะรักน้องคนนั้นมากนะคะถ้าไม่เล่นกับพี่คนนี้ก็ไม่รู้เล่นกับคนไหนคนไหนคนไหนได้แล้วแหละค่ะเพราะว่า
พี่เอไม่พี่เอช่วยเอ่ยชื่อนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวน้องคนนั้นฟ้องเลยเดี๋ยวค่ะ
เออ ถ้าเอ่ยชื่อมันจะดูเป็นธุรกิจดูเป็นกัน
พี่เกรงใจนะคะน้องอ้ำขา
เออ
บทดีมากนะคะบทดีมากค่ะ
เออ
บอกว่าบทนี้หาเล่นไม่ได้
เอ้นี่เรามาดูพี่เอทอล์กโชว์ตลกหรือเปล่าหรือว่ามาสัมภาษณ์พี่เอเดี๋ยวหัวเราะ
แต่ว่าเรื่องนี้ได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนค่ะพี่เอลงไปแล้วค่ะเงินพี่เอจ่ายไประดับหนึ่งแล้วพี่เอจะไม่เอาไม่ไม่ไม่พักโปรเจกต์แน่ไม่ไม่พับแน่นอนค่ะ
ไม่ cancel
พี อาร์ ก็จ้างอยู่แล้วเนี่ยค่ะยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
บทดีมากเลยนะคะต้องเล่นเลย
เออ
บทดีปะ
แต่มันกดดันไหมคะพี่เอเพราะว่าตอนแม่เบี้ยก็ทำไว้ดี
จริงๆอ่ะ กดดันคนดูมากกว่า เพราะตอนนี้คนดูบางทีแบบเปลี่ยนกระแสไปดูแพลตฟอร์มอื่นเยอะขึ้นอย่างเนี้ยอยากให้คนดูแบบว่ายังรักทีวีเหมือนเดิมอย่างเนี้ยค่ะ เราจะได้ทำอะไรให้กับทีวี พี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนหรือว่าทุกคนก็ยังยังอยู่กับทีวีอยู่ เพราะฉะนั้นคนดูขาก็ต้องรอละครพี่เอนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปแพลตฟอร์มอื่นนะคะ อย่างน้อยยังดูออฟไลน์ให้ชัวร์ให้มีความสุขกันด้วยนะคะ นี่ค่ะกังวล
เพราะว่ากว่าเพราะ
อ่ะแล้วโปร
เรื่องเดียว
กว่าจะได้ทำเรื่องนี้คือ
อีกประมาณสักระยะหนึ่งเดี๋ยวค่ะ น้องๆได้ถามพี่เออีกนานอ่ะอ่าอีกหลาย
แล้วแล้วมีโปรนอกจากละครเรื่องนี้มีโปรเจกต์อื่นไหมพี่พี่เอ
ก็ตอนนี้เอาเรื่องนี้ให้มันมันมันรู้ล่วงให้รอดก่อนอีกเดียว
เอารอดก่อน
โปรเจกต์เด็กๆเป็นไงคะเด็กๆเด็ก
ค่ะเพราะว่า อะไรนะคะ เด็กๆสบายกันดีค่ะ ตอนนี้ก็ต่างแยกย้ายกันเล่นละครบ้างหมายถึงว่าน้องๆที่ A Entertain ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ประมาณนั้น เมื่อวานดาราน้องใหม่ก็แพ้ค่ะ ผู้จัดการชนะ งานวันเกิดหนูแหวนไง
อ๋
อ๋อ
ชุดอะค่ะ
อ
พี่ชนะเหรอ
ไม่ชนะ
<laughs> ไม่ชนะเอแพ้
เอแพ้ค่ะ
เขาตีแอฟริกาเรามาจากบราซิล
ค่ะ ใช่ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่เอยอม แต่ดาราน้องเออผู้จัดการบอกว่าถ้าเธอจ่ายเป็นเงินสดเดี๋ยวฉันจะสละตำแหน่งให้เดี๋ยวเออเดี๋ยว
อ๋อ
ฉันบอกว่าอย่าเลยดูเหมือนฉันซื้อรางวัล <laughs> โอเคนะคะ
พี่เอขออีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
เรื่องที่โจรขึ้นบ้านคือเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะ
อ๋อเออลืมไปแล้ว
มันมันเป็นยังไงตอนนี้อัปเดตได้ไหม
อัปอัปเดตคดีว่ามัน
ก็ไม่เออทางน้องสาวเป็นคนจัดการไอ้เนี้ยค่ะเพราะของที่หายเป็นของน้องอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ได้คืนครบไหม
ใช่น้องน่าจะอยู่ที่พี่พี่แอลน่าจะตามอยู่น่าจะได้เกือบครบแล้วว่าค่ะพี่ว่า
แต่ก็สบายใจขึ้นเพราะว่าเขาจับคนร้ายได้
น่าจะประมาณนั้นอย่างเนี้ยพี่แอลเป็นคนของหายพี่เอก็เลยแบบว่าเออเป็นเจ้าของบ้านไอเดียคือ
อ๋อ
ณตอนนี้กล้องวงจรปิดติดเพิ่มแล้วใช่ไหมครับพี่เอ
ค่ะติดเพิ่มค่ะไอเดียคือติดให้เห็นเลยเขียนหน้าบ้านเลยว่ามีกล้องวงจรปิด เพราะว่าอย่างนั้นเขาไม่รู้เลยเอาชุดตำรวจไปแขวนไว้หน้าบ้านด้วยเดี๋ยว
อย่างอย่างนี้อย่างนี้มันต้องดูแลยังไงกัน
เขาบอกแก้เคล็ดให้ใส่ให้ซื้อผ้าแบบว่าตำรวจทหารหรืออะไรแบบนี้แขวนแขวนไว้ในราวผ้า
ค่ะ พี่เอกก็เลยไปแขวนเหรอ
ซึ่งพี่เอกก็ไม่ได้เชื่อ
ก็ซื้อมาแขวน เผื่อที่ตำรวจมาแล้วเจอเสื้อไอ้โจรมาแล้วเจอเสื้อตำรวจเดี๋ยวค่ะอะไรเดี๋ยวค่ะหรือว่าเจอเสื้อทหาร
โอ้
จริงๆการที่คนเข้าออกบ้านนี้เราต้องเพิ่มความ
นี่
เพิ่มความ
ระมัดระวังยังไงบ้าง
ก็บ้านพี่เอจริงๆก็เหมือนกับวัดเหมือนเหมือนกับอะไรอะค่ะใครจะเข้าจะออกกินข้าวเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวค่ะอารมณ์แบบว่าไอ้น้องคิดว่าใครใครไปก็ได้อะค่ะบ้านพี่เอพี่เอเลี้ยงต้อนรับทุกคนอะไปถึงกับข้าววางไว้เลยอะ
ค่ะ
เหมือนสมัยพี่เออยู่บ้านรองบ้านพ่อรองแม่ทุมอะค่ะเขาต้องทำกับข้าว
รอไว้
ให้ทุกคนรอไปกินพี่เอก็เลยแบบไม่ได้ดูว่าใครเข้าใครออกมากันเลยค่ะเนี่ยแม้กระทั่งตัวแทนเนี่ยค่ะพี่ระดาหรือว่าทีมเอซิเกตไปทีหนึ่งร้อยคนก็มีอย่างเนี้ยค่ะใช่ค่ะไปกันเป็นร้อย
ไปบ้านต้อง
ไปบ้านพี่เอเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอิ่มแล้วห่อกลับบ้านด้วยพี่เอก็เลยแบบว่าไม่ค่อยซีเรียสเดี๋ยวค่ะนะ
แต่มันต้องระมัดระวังใช่ไหมคะ
ค่ะอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเดี๋ยวค่ะนะคะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณ
นะคะ
พี่เอพี่เอซับเหงื่อก่อน
พี่
ซับ
ครับผม
เอซับขอบทิชชู่ซับ
เอือหน่อยนะพอดี